โอ้ ไม่ต้องซื้อของกินแล้ววันเนี้ย
ก็เผื่อไม้ใส่ใบขิง
เออเหม็นแล้ว
ไม่ทำนั้นได้เลย หมดตรงแล้ว
มันไม่ไอ้นี่อ่ะเขาเรียกอะไรมันไม่จืดอ่ะ ว้าว
โอ้ยหมก
เอาก็เข้ามาเอาไง